สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะป้ากล้วยจะพาเพื่อนๆมาดูการเจาะกระเป๋าข้างให้กับเสื้อหรือ ชุดแสกชุดนอนได้ทั้งนั้นนะเพื่อนๆใช้ในกรณีเดียวกันนะ อันนี้เป็น ชุดเนี้ยมาจาก EP ที่แล้วนะ คือ EP ที่แล้วเราทำการ ทำให้มันหายพอง ชุดที่ต่อกันอย่างเงี้ยมันพองไป เราคลายตรงนี้ออกให้มันพองน้อยลง ให้มันรูดน้อยลงเนื้อที่รูด ทีนี้ป้ากล้วยก็จะ มาทำกระเป๋าด้านข้างให้กับลูกค้า คือป้ากล้วยยังทำไม่เสร็จนะ คราวที่แล้วคือทำแค่ตรงจุดนี้ ทีนี้ป้ากล้วยต้องทำกระเป๋าให้ลูกค้าด้วยป้ากล้วยก็เห็นว่ามันมีประโยชน์ก็เลยทำอีกคลิปหนึ่งนะเพื่อนๆสำหรับชุดนี้ ป้ากล้วยก็เอาผ้าที่เหลือจากด้านข้างของชายล่างนี่แหละ มันเหลือเยอะมาก ป้ากล้วยก็เอามาทำเป็น ตัวกระเป๋านะ ตัวกระเป๋า ในลักษณะนี้นะเพื่อนๆ อย่างตัวนี้ป้ากล้วยจะกำหนด ปากกระเป๋าเนี่ยห่างจากใต้อกลงมา 5 นิ้วกับ 3 กระเบียดนะ ปากกระเป๋ากว้างอยู่ที่ 6 นิ้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องเลาะรื้อตรงจุดนี้ออกนะ จุดปากกระเป๋าเนี่ย แถวๆเนี่ย รื้อออกเพื่อที่เราจะเอา กระเป๋าทำกระเป๋าใส่เข้าไปนะ กระเป๋าก็เราก็วาดมาในลักษณะนี้นะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเส้นด้านข้าง ความกว้างจากตรงก้นข้างล่าง ตรงฐานก้นตรงเนี้ยกว้างประมาณ 7 นิ้วนะ ความลึกของตัวกระเป๋านี่คือผ้าป้ากล้วยอ่ะมันได้เท่านี้ป้ากล้วยก็ได้เอาตามที่เราได้หรือเราจะมากน้อยยังไงอยู่ที่เราสร้างนะเพื่อนๆ อยู่ที่เราวาดที่เราสร้างอยู่ที่ผ้าที่เรามี ป้ากล้วยก็วาดมาในลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นจุดปากกระเป๋าค่ะ นี่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวทีนี้พอเราได้มาแล้วเราก็จะมาประกอบกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวสักครู่นึงค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราผ่า แนวปากกระเป๋าของเราแล้วนะ เนี่ยเรา เลาะตะเข็บด้านข้างตรงปากกระเป๋าที่เราจะเย็บแล้วเนี่ย เราก็เอา กระเป๋าอันเนี้ยแต่ละข้างมี2ชิ้นประกบกันนะเพื่อนๆสรุปคือเราต้องใช้ ผ้าของกระเป๋าเนี่ย4ชิ้น คือว่าถุงหนึ่งก็มี2ชิ้นนะ ก็อย่างนี้นะเพื่อนๆ เราก็เอานี่ ถ้าเป็นผ้าที่มันเป็น ลายอะไรอย่างเงี้ย แต่อันผ้าอันนี้มันได้ทั้งสองหน้าเลยมันเหมือนกัน แต่บางผ้าบางอย่างก็คือว่า หน้าผ้ามีด้านนอกกับด้านในไม่เหมือนกันนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือว่าใช้ด้านถูกกับด้านถูกชนกัน อย่างนี้นะเพื่อนๆ ตัวถุงกระเป๋าชิ้นหนึ่งเนี่ยวางอยู่ข้างบนของตัว ผ้าเราตัวเสื้อเรานะ เราก็ให้ ก้นกระเป๋า ของกระเป๋าตรงกันกับ ก้นกระเป๋า ของตัวเสื้อ คือเราเย็บชิ้นนี้ก่อน นี่ตรงนี้เป็นช่วงปากกระเป๋านี่กัดเข็มหมุดไว้ เวลาเราเย็บนะเพื่อนๆเราก็เย็บ มาจาก ฝั่งนี้มาแต่ว่าตรงเส้นปากกระเป๋าเนี่ยเราจะเย็บเข้ามาในตัวเสื้อ นิดนึงเราจะไม่เย็บตรงเส้น ตะเข็บเลยทีเดียวนะเราต้องเย็บเข้ามาในตัวเสื้อนิดนึงค่ะ จากนั้นนะเพื่อนๆเราต้องขีบตรงปากกระเป๋าเนี่ยให้มันเป็นเขาเรียกอะไรอะ ขีบมาตรงมุมเนี่ยเพื่อจะไม่ให้มันลังนะ เดี๋ยวเราจะต้องกลับถุงกระเป๋าเข้าไปในตัวเสื้อ เราต้องขีบตรงมุมกระเป๋าเนี่ย ตรงมุมปากกระเป๋าเนี่ยเราต้องขีบ อย่าให้เส้นด้ายที่เราเย็บ ขาดนะเพื่อนๆถ้าขาดต้องไปย้ำใหม่นะ แล้วเราก็กลับถุงกระเป๋าเข้าไปในตัวเสื้อ จากนั้นเราก็จะเย็บกันเหลื่อม ชิ้นนี้นะชิ้นถุงกระเป๋าเราจะปัดตะเข็บเข้ามาหาชิ้นถุงกระเป๋าแล้วก็เย็บ เป็นการเย็บกันเหลื่อมนะเพื่อนๆ เราจะเย็บ เดินคิ้วตรงปากกระเป๋าด้วยก็ได้นะเพื่อนๆหรือเราจะไม่เดินก็ได้นะอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่ว่าเราจะทำแบบไหน ค่ะ อันนี้ ป้ากล้วยไม่เดินดีกว่านะเพื่อนๆแล้วเราก็เพราะว่าป้ากล้วยเย็บกันเหลื่อมไปแล้วไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้เย็บกันเหลื่อมเลยเนี่ยเราจะต้องมาเดินทับคิ้วข้างบนอีกหนึ่งเส้นนะแล้วแต่เราจะทำนะได้ทั้งนั้น เสร็จแล้วเราก็เอาอีกหนึ่งชิ้น มาเย็บประกบ กับชิ้น นี้นะ จับให้แต่ละจุดตรงกันนะเพื่อนๆ เย็บประกบกัน แล้วเดี๋ยวก็ จะเอาไปพงก้นกระเป๋า นี่ประกบกันอย่างนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเย็บโดยรอบเลย รอบแล้วเดี๋ยว เสร็จแล้วก็ไปพงนะเพื่อนๆพงแล้วเดี๋ยวก็มาเย็บด้านข้าง ติด เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะเพื่อนๆพอเราเย็บ กระเป๋าเสร็จแล้วเราก็มาเย็บ ตัวตะเข็บด้านข้างนะพงให้เรียบร้อย กลับออกมาดูค่ะ นี่ ออกมาเป็นปากกระเป๋าเป็นกระเป๋าละเพื่อนๆได้ละ นี่อย่างนี้นะ อีกข้างหนึ่งป้ากล้วยก็ทำเหมือนกัน เราเอาไปใช้กับชุดนอน กับเสื้อหรือว่ากับชุดแสกอะไรก็ได้นะเพื่อนๆที่เราต้องการทำกระเป๋าด้านข้าง ค่ะ ป้ากล้วยก็คลิปนี้ก็มีเรื่องกระเป๋ามาฝากนะเพื่อนๆก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ